สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องของการปิดโครงการในระบบ NRIIS นะครับ โดยให้นักวิจัยเข้าไปที่ www.nriis.go.th หลังจากนั้นคลิกไปที่เข้าสู่ระบบ และให้นักวิจัยกรอก User และ Password ของนักวิจัยเองนะครับ และให้นักวิจัยเข้าไปที่โครงการที่ได้รับจัดสรร และกรอกรหัสโครงการที่นักวิจัยต้องการจะปิด โดยที่โครงการที่ได้รับจัดสรรดังกล่าวนะครับ จะปรากฏด้านล่าง และให้นักวิจัยคลิกไปที่แจ้งปิดโครงการ โดยที่หน้าจอนะครับจะแสดงรายละเอียดของโครงการ และให้นักวิจัยกรอกไปที่ช่องรายละเอียดของโครงการ โดยกรอกข้อความว่าขอปิดโครงการเนื่องจากส่งงานเรียบร้อยแล้ว และโครงการที่มีเอกชนร่วมทุน แนะนำให้คลิกไม่เปิดเผย โดยให้นักวิจัยนะครับแนบเอกสาร โดยคลิกเพิ่มเอกสารแนบ และทำการแนบเอกสารประกอบไปด้วยไฟล์ข้อมูลโครงการ ไฟล์สรุปผลงานวิจัย 5 บรรทัด ไฟล์ข้อมูลโครงการ ไฟล์รายงานฉบับสมบูรณ์ และไฟล์หลักฐาน เอกสารประกอบผลผลิต หลังจากนั้นให้นักวิจัยแก้ไขผลผลิตของโครงการ โดยคลิกไปที่ผลผลิตที่เกิดขึ้นจริง จากนั้นคลิกไปที่ช่องแก้ไข พร้อมระบุรายละเอียดให้ครบถ้วน และแนบไฟล์ และกดบันทึกตามลำดับ ถ้าโครงการใดมีครุภัณฑ์ก็ให้เพิ่มครุภัณฑ์ พร้อมระบุสถานที่จะเก็บครุภัณฑ์ และระบุเลขทะเบียนห้องปฏิบัติการจากระบบ STDB โดยระบบจะแสดงรายละเอียด และให้นักวิจัยกรอกข้อมูลของห้องปฏิบัติการในระบบ STDB ให้ครบถ้วน พร้อมกดบันทึก หลังจากที่นักวิจัยกรอกข้อมูลครบถ้วน ระบบจะแสดงรายละเอียดดังหน้าจอ ให้นักวิจัยตรวจสอบข้อมูลและไฟล์แนบปิดโครงการให้ครบถ้วน ให้นักวิจัยสังเกตกล่องสีแดงด้านล่าง โดยจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกในทุกรายการที่แนบ และให้นักวิจัยกดบันทึกและส่งคำขอปิดโครงการตามลำดับ ในกรณีที่ไม่สามารถปิดโครงการในระบบได้ ตัวอย่างที่ 1 ระบบแจ้งว่าไม่มีวิธีการดำเนินงานวิจัย ให้นักวิจัยกดไปที่รายงานผลการดำเนินงาน หลังจากนั้นให้ใส่วิธีการดำเนินการวิจัย ตัวอย่างที่ 2 ระบบแจ้งว่าไม่มีบทคัดย่อ ให้นักวิจัยคลิกไปที่รายงานผลการดำเนินงาน พร้อมใส่รายละเอียดบทคัดย่อภาษาไทย บทคัดย่อภาษาอังกฤษ และกดบันทึกบทคัดย่อ ตัวอย่างที่ 3 ระบบแจ้งว่าไม่มีรายงานผลผลิตหรือ Output เมื่อสิ้นสุดโครงการ และไม่มีผลผลิตที่เกิดขึ้นจริง ให้นักวิจัยทำการแก้ไข พร้อมแนบไฟล์ให้เรียบร้อย ตัวอย่างที่ 4 กรณีที่ระบบแจ้งเตือนดังตัวอย่าง ให้นักวิจัยทำการติดต่อเจ้าหน้าที่ โดยมีรายละเอียดปรากฏดังหน้าจอ